แต่งตัวได้แล้วนะครับ แต่งตัวได้แล้วแสดงว่าดีขึ้นแล้วนะครับ ใช่ไหมลูก อยู่กับพี่เต่าเหรอลูก พี่เต่าเป็นอะไร พี่เต่าหน้าเศร้าจังเลย หนูแต่งตัวแล้ว ขอบพระคุณ FC ที่เมตตาเป็นห่วงผมนะครับ ผมแต่งตัวแล้วครับ ผมดีขึ้นแล้วนะครับ ขอให้อย่าเป็นอะไรอีกนะลูก ดีแล้วก็ขอให้ดีเลยนะ FC เป็นห่วงหนูนะครับ เขาแต่งตัวแล้วนะคะ ก็ยังชื่นใจขึ้นมาหน่อยนะคะ แต่งตัวได้แล้ว ใช่ไหมครับ ไหนดูหน้าสิ ไหนแม่ดูหน้าสิ ไหน โอ้ย ขอบคุณ ยกมือไหว้ขอบคุณดิ ทำเป็นไหม มีคนเป็นห่วงผมเยอะเลยครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อนนะคะ น้องไม่อ้วกนะคะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ